สวัสดีครับผมสำบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะคนขี้ดื้อกะถือว่าได้มาทำบุญเด้อพี่น้องเฮ็ดบุญศีลกินทานเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คนขี้ดื้อกะอยู่ที่ วัดหยังนี่พี่น้องคนขี้ดื้อก็บ่ฮู้คือกัน เป้าหมายหลักๆคนขี้ดื้อว่าสิมาวัดปากน้ำภาษีเจริญแต่ว่า คนขี้ดื้อก็ได้ย่างลัดเลาะกายเข้ามาก็เลยเห็นวัดนี้ที่อยู่ใกล้ๆกันกับวัด ปากน้ำพี่น้องซึ่ง ติดกันนั่นแหละเดี๋ยวคนขี้ดื้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่นะพี่น้อง วัดหยังนี่ติดกับถนนเทิดไทยเลยพี่น้อง ก็สวยงามมากเลยนี่โอ้โห มีพระองค์ใหญ่ๆมีเจดีย์ผมเนาะพี่น้องเนาะ คนขี้ดื้อว่าสิข้ามไปวัดปากน้ำก็เลยเห็นอยู่นี่ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งก่อนจักหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องฮู้บ่ว่าวัดหยังนี่คอมเมนต์บอกคนขี้ดื้อเด้อพี่น้องเด้อ มี ราหูบ่นี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นหยังวะ ราหูน่าจะแม่นราหูเนาะพี่น้องเนาะคือเป็นตาย้านแท้เนาะ มาเด้อ พี่น้องเคยมาบ่เนาะ คือว่าสวยงามมากเด้อพี่น้องวัดนี้ มีช้างสามหัวผมเนาะแล้วก็สิมี เพิ่นเอิ้นหยังนี่ พระพรหมเหรอพี่น้อง น่าจะเป็นพระพรหมสี่หน้าสามหน้าเนาะ โอ้โห เห็นไงพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ย่างไป วัดปากน้ำกับคนขี้ดื้อเลยเนาะ วัดปากน้ำที่อยู่ด้านหลังของวัดนี่เด้อพี่น้องวัดปากน้ำเดี๋ยวต้อง ข้ามคลองไป วัดปากน้ำเนี่ยก็เป็นวัดเก่าแก่แต่สมัย หลวงพ่อคูณเนาะหลวงพ่อคูณเคยมาวัดนี่ก็ได้ ว่าวขี้ดื้อเคยเบิ่งใน เรื่องเล่า วัดนี่ก็เป็นสมเด็จ หยังวะ หลวงปู่คำตาพี่น้องหลวงปู่คำตาบ่แม่นสมเด็จหลวงปู่คำตาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวต้องข้ามคลองไปทางเบื้องนี้เนาะถ้าไผสิไปวัดปากน้ำ นี่ก็ต้องข้ามมาคลองที่อยู่ข้างๆของวัดนี่แหละ บ่คือบ่ฮู้ชื่อวัดแต่ก็สวยงามอีหลีวัดนี่ โอ้โหพี่น้อง นี่คือข้ามคลองไปวัดปากน้ำ มื้อนี้ก็ได้สิพี่น้องเอ้ยนัด
สบายดี
<laughs> พระพี่เลี้ยงได้นี่ยกให้เป็นพระพี่เลี้ยงอีกองค์หนึ่ง
พระพี่เลี้ยงองค์ที่สอง
องค์ที่สองคนขี้ดื้อมีพระพี่เลี้ยงอยู่สององค์โอ้พี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องขึ้นมามุมนี่ นี่คือ วัดปากน้ำภาษีเจริญเด้อพี่น้องโอ้มามุมที่ว่าสวยงามมาก วัดนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่แต่ สมัยใดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่วัดนี่ที่อยู่ข้างๆที่ คนขี้ดื้อว่านั่นแหละพี่น้อง กาสิมีพระองค์ใหญ่ๆอยู่กันเด้นี่ เนี่ย อันนี้คือ คลองปากน้ำแต่ สมัยดึกดำบรรพ์หมดแหละ การค้าการขายตั้งแต่สมัย จีนโอ้เรือคือลำนี่คืองามแต่พี่น้อง เนี่ย มีเรือพร้อม โอ้ พี่น้องอาจจะเคยเห็นเนาะเพราะว่าคนขี้ดื้อเคยขี่ รถไฟขามมาแล้วเอ้ยขี่รถไฟ MRT ก็เลยแนมเห็นแต่ไกลๆ บัดที่นี่ก็เลยสิพา พี่พาน้องมาเบิ่งไกลๆเลยเนาะ ไปพี่น้องบ่เว้าหลายยายกันทางเข้าไปเบิ่งไกลๆเลยแล้วก็ข้างในสิมีหยังแหน่ก็ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องหลังจากย่างเข้ามา ภายในก็สิมีอัน ร้าน ค้าร้านขายเพิ่นขายดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนั้นคนขี้ดื้อก็พุ่นละสิย่างไปอัน เจดีย์องค์สีขาวๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเลยเนาะ นี่ละ พี่น้องเอ้ยทางย่างไปก็ได้ ก็สิมี ประชาชนหลายเนาะเพิ่นมา กราบ มาไหว้ โอ้ โดยเฉพาะโดยรอบภายในก็ สวยสดงดงามจริงๆ โอ้มีต้นไม้ต้นหยัง เขียวแบบสวยงามเลยเนาะ โอ้ องค์ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเคยเห็นแต่ตอนอยู่บ้านได้นี่เพิ่นลงในโซเชียลเนาะพระองค์นี่ ส่วนอันเจดีย์นี่บ่าวขี้ดื้อเคยมาแล้วแต่ประมาณ 6-7 ปีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ก่อนสิขึ้นเพิ่นให้ปลดเกิบก่อน ปลดเกิบหรือว่าปลดถอดรองเท้าไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยว สิขึ้นไปข้างบนเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปเบิ่ง ข้างบนนำกันว่าสิ มีหยังแหน่เนาะโอ้ เอา ปิกอัพไปจอดไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> จอดไว้แถวใดเนาะ เกือบก็ขาดแล้วล่ะคือสิบ่มีไผลักหรอกเอ้า พี่น้องบ่เว้าหลายยายกันทางขึ้น ไปเบิ่งข้างในเลยพี่น้องว่าเพิ่น สิจัดแบบ สวยสดงดงามขนาดใดเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คนขี้ดื้อก็อ่านบ่เป็นดอกเพียงแต่ว่าอาจสิเดาๆเนาะเพิ่นเปิด8โมงเช้าถึง6โมงเย็นถือว่า18นาฬิกาเนาะพี่น้องก็สิได้ปิด โอ้ โอ้ยพระองค์ใหญ่ๆองค์นี้นะ ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย อ๋อตกขึ้นมานี่แฮงใหญ่ พู้นนะ น่าสิประมาณ5ถึง50เมตร5ถึง60เมตรเนาะความสูงของพระองค์นี่ เดี๋ยว เข้ามาข้างในเจดีย์เลยเนาะพี่น้อง เจดีย์สีขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาข้างในเจดีย์สีขาว ขึ้นไปที่ละชั้นละชั้นกันเลยเนาะ เมื่อยเติบหนึ่ง ขึ้นมาชั้นนี่ก็เป็นชั้นที่สองเด้อพี่น้อง มันก็ สิมีสิ่งของ โชว์ มีลูกแก้วบ่นี่ โอ้ ลูกแก้วมีน้ำเต้าพร้อมเนาะ เป็นพระ แบบ เก่าแก่รุ่นต่อรุ่นเลยนี่พระนี่ พระสิสวยสดงดงามอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องมาส่วนนี้ก็ได้ โอ้ พระก็เก่าแก่รุ่นต่อรุ่นเลยเด้พระนี่ โอ้ เป็นแบบจัดวางโชว์แบบ สวยสดงดงามอลังการตระการตาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือชั้นที่สองเด้นี่ คิดดูว่าเพิ่นจัดเป็นชั้นที่สองเพิ่นใส่ตู้โชว์แบบ งามเลยนะ นี่ก็คือป้ายห้ามเพิ่นเนาะ ห้ามจับ เสาปูนปั้นปิดทองแตกหักง่าย โอ้หมายความว่าเสานี่ เพิ่นบอกว่าห้ามจับ เอาเพิ่นเอาทองบ่ปูน เสาปูนปั้นปิดทองอ๋อเสาปูนแต่ว่า แตกหักง่ายก็ ลวดลายสวยสดงดงามเป็นเสานี่ โอ้โหเฉพาะมันบอกว่าห้ามจับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งข้างบนนำกันอีกเนาะว่าที่สวยสดงดงามขนาดใดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหพี่น้อง เป็นมีดที่แบบ เก่าแก่เลยนี่ มีดโบราณแต่สมัยรุ่นต่อลงมารุ่นต่อรุ่นเลยนี่ พี่น้องมามุมนี่ก็ มี หลวงพ่อพระไสยองค์จำลองเนาะกะสิใกล้เคียงจาก องค์จริงบ่ หลวงพ่อพระไสยวัดหนองคาย จังหวัดหนองคาย เห็นบ่พี่น้อง หลวงพ่อพระไสย องค์จำลองเนาะ พี่น้องขึ้นมาชั้นที่3เนาะชั้นที่3คิดว่านะ โอ้เป็นปรับปรุงต่อเติมเลยพี่น้อง นี่ ให้การก่อสร้างปรับปรุง กะสิบ่ได้เลาะเบิ่งหลายเนาะ สิเบิ่งข้างหน้า นี่พี่น้อง ชั้นนี้ก็สิเฮ็ดเป็นแบบโล่งๆหน่อยนึง เบิ่งเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งข้างหน้า แต่นุ่นเคยถ่ายรูปหมู่นี้ได้นี่ โอ้หมู่นี้สิสำคัญเลยเนาะเพิ่นสิใส่ กรอบแก้วไว้เลยพี่น้อง กรอบแก้วไว้เลยเนาะ นู่น พี่น้องเว้าขี้ดื้อเคยเห็นในหนังสือ แต่สมัยอันนี้เนาะ หลวงปู่คำตาวัดปากน้ำนู่นไงพี่น้อง เป็น พระทองคำเนาะหล่อทองคำจากองค์ไหนล่ะ หล่อทองคำ เคยอ่านเบิ่งในสมุด ไป พี่น้องขึ้นข้างบนต่อกันอีก มื้อนี้ เกิดหยังวะ พระพี่เลี้ยงองค์ที่2ทั่วพี่น้อง โอ้พี่น้อง ขึ้นมาฮอดข้างบนก็ยิ่งสวยสดงดงามเลยพี่น้อง ป้า เพิ่นจัดแบบ หรูหรามาเห่าเลยนะพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีเพิ่นจัดแบบ งามอีหลีเนาะลองพาพี่พาน้องมาเบิ่งใกล้ๆก่อน เพิ่นเฮ็ดแบบองค์เจดีย์จำลองที่แบบว่าที่เรายืนขึ้นมายืนอยู่นะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นขนาด น้อยๆเนาะเป็นแบบแต่ละชั้นละชั้นก็คือองค์จริงเลยพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเป็น รอบๆด้วย พญานาค เพิ่นเอาแก้วเฮ็ดได้นี่พี่น้อง โอ้ แบบ สวยสดงดงามเลยนะเพิ่นเฮ็ดแบบ พญานาคก็ได้โอ้จัดเรียนแบบงามอีหลีงานฝีมือล้วนๆเลยนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเบิ่งรอบๆก่อน โอ้พี่น้องเดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ป้า มันเฮ็ดแบบงามคักอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ข้างบนครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว สิได้พาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งอีกชั้นหนึ่งเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ได้ ออกมาข้างนอกพี่น้อง สิมีทางย่างมาอีกเนาะ ก็ ถือว่าบรรยากาศเย็นโอ้ย เย็นแบบเหมาะแก่การแบบมาเล่นมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อเย็นคักอีหลี โน่นมุมข้างหลังคนขี้ดื้อก็ได้ มีพระองค์ใหญ่ๆแบบได้วิวที่แบบ สวยงามเลยนะพี่น้องเห็นวิวแบบของกรุงเทพเลย อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องมานี่คลิปก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe ให้พี่ให้คนขี้ดื้อเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอมุกขอบคุณผู้ที่เขามาเบิ่งมารับชมคลิปบ่าวขี้ดื้อก็บ๊ายบายขอบคุณครับผม